แสนห้า service รถ Mercedes-Benz gle สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ Matic ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่ารถที่มีเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร นะรถรุ่นนี้ผลิตในช่วงปีประมาณปี สิบแปด ซึ่งใช้งานมาประมาณ เจ็ด ปี มันจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นี่ก็คือค่าใช้จ่าย service ของอู่เบนซ์หรือว่าอู่นอกนะซึ่งจะมีรายการที่ผมจะ เล่าให้ฟังเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ซึ่งทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอ่ะทีนี้เราจะมาเริ่มกันในส่วนของรายการแรกก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ พวกน้ำมันเครื่องเนี่ยแรกๆเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาหลักๆเลยก็แรกตัวแรกนี่ฮะตัวที่ผมชี้นะ ก็จะเป็น น้ำมัน transfer ด้านหน้าจะใช้อยู่สองลิตรด้านหลังก็คือใช้สองลิตรก็คือรวมกันเป็นสี่ลิตร ต่อมาก็เป็น น้ำมันเกียร์นี่ครับน้ำมันเกียร์ก็ใช้เจ็ดลิตร อ่าใช้แปดลิตรฮะ ต่อมาก็เป็นกองเกียร์ ครับน้องแต่กอง กองเกียร์ก็คือใช้หนึ่งตัว ต่อมาก็เป็นโช้คหน้า โช้คหน้ายางกันฝุ่นยางกันกระแทก ต่อมานะครับก็มาดูที่กรองโซล่านี่ฮะ ตัวนี้ก็ประมาณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทท่านผู้ชมตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของออยเครื่องนี่ฮะ ออยเครื่อง กรองแอร์ตัวนอกนี่ฮะ ก็คือไล่ตามรายการที่น้องเขาทำบิลไว้เลยนะครับกรองอากาศ นี่ครับ เบาโช้คหน้าซ้ายขวา O-ring ก็จะเป็น O-ring ปาดคันเร่ง ไฟฟ้าด้านบนกับด้านล่างสองตัว ฐานกรองโซล่าเป็นตัวนี้ฮะ ฐานกรองโซล่านี่ก็ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทวาล์วน้ำนี่ฮะ ประมาณ เก้าพันหกร้อย บาท น้ำยาหม้อน้ำ สามลิตร สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทปีกนกล่างอ่าตัวนี้นะฮะ ตัวใหญ่นี่ฮะ สองตัว ก็ตัวละ หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ลูกหมากกันโคลงที่ผมถือก็คือสองตัว ตัวละ สองพันเก้าร้อย แล้วก็ในส่วนของค่าแรง นะค่าแรงก็ประมาณสัก แปดพัน บาทท่านผู้ชม อันนี้ไปดูที่รถกันนิดหนึ่ง เนี่ยช่างกำลังลุยอยู่ก็ถือว่าเป็นการซ่อมก่อนเสียท่านผู้ชมเนี่ย คือคนไหนที่ซื้อรถมือสองมาหรือว่ากำลังใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ยมันกำลังได้ ได้ในส่วนของอายุและก็เลขไมล์ด้วยถ้าไม่ซ่อมก่อนเสียเนี่ยรถมันจะเสียกลางทางมันจะทำให้คุณนั้นกินข้าวหลิงแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของ ออยเครื่องออยเกียร์ที่ผมพูดบ่อยๆเนี่ยถ้าหากว่าออยเครื่องแตกเนี่ย น้ำยา coolant เข้าเครื่องเนี่ยทำให้เครื่องพังก็จะใช้เงินหลายแสนบาทนะเปลี่ยนเครื่องดีเซลเนี่ยมากกว่า สามแสนนะท่านผู้ชม วันนี้วินคาก็เลยอยากจะมาเตือนนะสำหรับคนที่ใช้ gle สองห้าศูนย์ ดี แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้จะเป็นดีเซลสี่สูบรหัส โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร ก็ถือว่าเป็นตัว ประหยัดแล้วก็ใช้อยู่ในหลายรุ่น ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เลื่องชื่อของค่าย Mercedes-Benz แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่ดู service ของรถมือสองเราจะต้อง service ทั้งหมด อย่างคันนี้เนี่ย service ทั้งเครื่องยนต์ service ทั้งช่วงล่าง service ทั้งระบบน้ำแบบนี้มันก็จะจบไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้เจ้าของนั้นมีความมั่นใจมากขึ้นในการใช้รถ พูดง่ายๆก็คือว่าป้องกันรถเสียกลางทาง แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเครื่อง heat เสียเงินหลายแสนนั่นเองสำหรับคนไหนที่ต้องการ service รถเบนซ์อย่างเช่น S Class E Class C Class หรือ GLE รหัสตัวถัง ดับเบิลยู หนึ่ง หก ก็สามารถจะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้จากอู่เบนซ์ VIP ซึ่งอู่เบนซ์ VIP ก็จะมีการการันตี อะไรทั้งหมดที่เปลี่ยนให้เนี่ย หนึ่งปีไม่จำกัดระยะทาง ก็ปรึกษากันได้ครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า benz vip การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ